มีบทความของคุณธนงขันทองนะโอลงเมเนเจอร์นี่ใครสนใจเรื่องสถานการณ์โลกเนี่ยแนะนำให้อ่านเลยนะ
Not to give you
ซาอุดีอาระเบีย จับมือรัสเซียและจีน ล้มเปโตรดอลลาร์ครับ นี่คือชื่อบทความนะ คือเนื้อหาสาระนี่คือหยิบเอาปรากฏการณ์ ความเคลื่อนไหวในระดับโลกตอนนี้นะกลุ่มประเทศ โอเปก พลัส ซาอุดิ กับรัสเซียเป็นแกนนำลดกำลังการผลิตน้ำมันลง หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านบาร์เรลต่อวัน ที่เรานำเสนอไปแล้วแล้วมันมีผลทำให้ราคาน้ำมันดิบเนี่ยพุ่งกระฉูดขึ้นมาเลยเกือบเกือบจะ สิบเปอร์เซ็นต์ นะ
ค่ะ
นะ ตรงนี้เองเป็นอีกหนึ่งภาพสะท้อนที่คุณธนงขันทองเนี่ยรวบมา นี่คือส่วนหนึ่งของการร่วมมือ ของ พันธมิตรที่ไม่ใช่สหรัฐอเมริกานะแล้วมันไม่ใช่แค่เรื่องน้ำมัน มันคือการลดความสำคัญของเงินดอลลาร์ในตลาดโลกนะ แล้วแน่นอนมันก็จะกระทบกับเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาด้วย กระทบกับค่าเงินดอลลาร์สหรัฐด้วยนะซาอุเนี่ยเขาเปลี่ยนนโยบายต่างประเทศและความมั่นคงอยู่แล้ว เรื่องของการขายน้ำมันเนี่ยนะ นอกจากหารายได้อื่นแล้วเรื่องการขายน้ำมันก็หันค้าขายกับจีนกับรัสเซีย
ค่ะ
แล้วจะใช้เงินสกุลหยวนของจีน นะ
เป็นตัวกลางในการซื้อขายค่ะ
นะแล้วมันจะทำให้ ความสำคัญบทบาทของเงินดอลลาร์สหรัฐเนี่ย เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ยังไม่นับความร่วมมืออื่นๆนะ เอส ซี โอ องค์กรความร่วมมือเซี่ยงไฮ้ซาอุเนี่ย
ก็เพิ่งเข้าร่วม
สมัครเป็นสมาชิกสมัครเป็นประเทศคู่เจรจา รัสเซียกับจีนเป็นแกนนำอยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วองค์กรนี้นอกจากเรื่องเศรษฐกิจแล้วร่วมมือทางด้านความมั่นคงด้วยนะเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นอีกหนึ่งที่ตอกย้ำว่าการเปลี่ยนแปลงของภูมิรัฐศาสตร์โลกเนี่ยกำลังเปลี่ยนไป
ค่ะ
ยังไม่นับบริกส์ ที่ซาอุอีกหลายประเทศสนใจเข้าเป็นสมาชิกบริกก็บราซิลรัสเซียอินเดียจีนแอฟริกาใต้อันนี้เป็นความร่วมมือที่เน้นเรื่องเศรษฐกิจ แล้วจะเน้นเรื่องการระเบียบการเงินโลกใหม่ ที่ไม่จำเป็นต้องพึ่งดอลลาร์สหรัฐหรือลดอิทธิพลของสหรัฐลงแล้วบริกเนี่ยจะประชุมเดือนสิงหานี้นะแอฟริกาใต้เป็นเจ้าภาพนะ นี่คือความเคลื่อนไหวที่อยู่ขั้วตรงข้ามกับสหรัฐนะแล้วเรื่องที่กลุ่มบริกจะสร้างเงินสกุลร่วมเพื่อค้าขายกันเอง นั่นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง อิงกับตะกร้าเงินนะเงินรูเบิลเงินเรียนเงินรูปีเงินหยวนเงินแรนนะ ซึ่งเป็นชาติสมาชิกที่ใช้กัน
ค่ะ
นะ ซาอุเนี่ยคือตัวแปรสำคัญเลยตอนนี้เพราะเป็นผู้ส่งออกน้ำมันรายใหญ่
ค่ะ
แล้วถ้าเมื่อไหร่เขาค้าขายน้ำมัน ไม่เป็นเงินดอลลาร์เนี่ยนะ มันกระทบแน่นอนเพราะอิทธิพลของสหรัฐที่จะไปข้องเกี่ยวกับเรื่องน้ำมันเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปด้วย
ค่ะ
แล้วสหรัฐกับน้ำมันเนี่ยเป็นผลประโยชน์มหาศาลของประเทศเขาด้วยนะ นี่เป็นการวิเคราะห์บางส่วนนะที่คุณธนงเนี่ยเขียนไว้ใครสนใจเดี๋ยวไปอ่านได้มันสะท้อนภาพใหญ่ ของสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในโลกนี้ ซาอุดีอาระเบียจับมือรัสเซียและจีนล้มเปโตรดอลลาร์นะอันนี้แบบสรุปย่อๆ